เอาแล้ว เอาแล้ว โดนแล้วนะฮะ สัตว์ใหญ่นะครับ สายหวาน โอ้โห ดูลอก ลอกออกอย่างเดียวเลย <laughs> เอาแล้ว
เอาได้เปล่า จะได้ตัวเปล่า
จะได้ตัวไหม นู่น มุดนู่นหมดแล้วนะ
มันโผล่นู่นแล้วอ่ะ มันโผล่ข้างนู้นนะ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวนะ แกจะทำขาดนะ ขาดมาปุ๊บผมหงายท้องเลยนะ <laughs> คันเบ็ดกันเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไปไม่หยุดเลย อุ้ย โอ้โห ไปไม่หยุดเลย สายหวานนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว หวานเจี๊ยบเลย โอ้โห เรียบร้อย ว่าแล้ว
ขนาดหวานขนาด